นักเตะระดับโลกที่ไม่เคยโดนใบแดงตลอดการค้าแข้ง ในวงการฟุตบอลที่เต็มไปด้วยการปะทะหนัก การลงเล่นนับร้อยนัดโดยไม่โดนไล่ออก คือเรื่องที่หายากมาก แต่มีนักเตะระดับตำนานที่รักษาวินัยได้อย่างยอดเยี่ยม จนไม่มีใบแดงตลอดเส้นทางอาชีพ คนที่ 1 ฟิลิป ลาม กัปตันทีมบาเยิร์นผู้เป็นต้นแบบความนิ่งและวินัย เล่นทั้งแบ็คและกลางรับกว่า 700 นัด แต่ไม่เคยโดนไล่ออกเลย คนที่ 2 แกรี่ ลินิเกอร์ กองหน้าที่ขึ้นชื่อเรื่องแฟร์เพลย์ที่สุด เล่นกว่า 500 นัด แทบไม่โดนแม้แต่ใบเหลือง ทำให้ใบแดงกลายเป็นศูนย์ตลอดอาชีพ คนที่ 3 ลาอูล กอนซาเลส ตำนานมาดริดที่ลงเล่นกว่า 1,000 นัด เล่นด้วยท่าทีที่สงบ ไม่เคยมีเหตุให้ถูกไล่ออก แม้จะลงเล่นในระดับสูงมาตลอดอาชีพการค้าแข้ง คนที่ 4 อันเดรส อินเนสตา กองกลางศิลปิน เลี้ยงบอลสะอาด จังหวะเนียนตา ลงเล่นกว่า 900 นัด โดยไม่มีใบแดงแม้แต่นัดเดียว คนที่ 5 คาริม เบนเซม่า กองหน้าที่เล่นด้วยความนิ่งและฉลาด แม้ปะทะกับกองหลังอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่มีประวัติใบแดงในยุโรปเลย คนที่ 6 มิเชล พลาตินี ตำนานยุคฟุตบอลดุเดือด แต่กลับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ไม่เคยถูกไล่ออก ด้วยการอ่านเกมและควบคุมอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม คนที่ 7 ไรอัน giggs ลงเล่นให้แมนยูกว่า 1,000 นัดในลีกที่โหดที่สุดอย่างพรีเมียร์ลีก แต่ไม่เคยโดนใบแดงแม้แต่ครั้งเดียว นักเตะเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสุดยอดไม่ใช่แค่ฝีเท้า แต่คือวินัยและการควบคุมอารมณ์ การที่ไม่เคยโดนใบแดงตลอดอาชีพ คือหลักฐานว่าพวกเขาเล่นอย่างฉลาด สุภาพ และมืออาชีพในทุกนัดที่ลงสนาม